คุณกำลังอยู่กับนายก๊วย Official ใน Love Aholic ถ้าจีบเขามาสักพักแล้ว สนิทกันมาก คุยกันบ่อย เริ่มมีใจให้กัน แต่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ยังไม่ตกลงปรงใจสักที วันนี้แหละครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะจีบอย่างเต็มกำลัง วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ ที่จะมาบอกคุณที่ใช้ได้ผลมาฝากกัน หากคุณกับเขาคบกันมาได้สักพักหนึ่ง เลื่อนจากคนรู้จักกลายมาเป็นเพื่อนสนิท คุณก็ควรจะเดินหน้าต่อทันที อย่าปล่อยให้เวลานานเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะถูกใครเขาแย่งออกไปซะก่อน แล้วคุณจะมานั่งเสียใจทีหลัง ถ้าคุณไม่รีบสานต่อจากการเป็นเพื่อนสนิท คนคนนั้นที่คุณจีบ อาจรู้สึกว่าคุณไม่จริงจังกับเขา และก็ผ่านคิดว่าคุณไม่ได้ชอบเขาจริงๆ แค่อยากเอาไว้ควงเล่นๆซะมากกว่า อย่าปล่อยให้เขาคิดแบบนั้นเด็ดขาดนะครับ เพราะอะไรที่ทำมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่า เพราะแบบนี้จงอย่ารอที่จะลุยต่อ มาถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่คุณจะต้องจีบอย่างจริงจัง มาถึงตอนนี้จะไม่ขอพูดถึงเรื่องของการจีบแบบเดิมๆ อย่างเช่นการพาไปส่งบ้าน โทรหา ส่งข้อความไปหา แต่จะขอพูดถึงเทคนิคการเที่ยวแบบเป็นกลุ่ม เทคนิคนี้บอกเลยว่าใช้ได้ผลแบบแนบเนียน โดยที่เขาไม่รู้ตัว และมีแววที่จะจีบติดสูง ถ้าคุณสงสัยว่าไอการเที่ยวเป็นกลุ่ม มันจะเป็นการรุกจีบไปได้ยังไง วิธีนี้มันเหมาะมากๆกับช่วงที่คุณกำลังจีบใหม่ๆ เพราะว่าเขาคนนั้นจะได้ไม่รู้สึกเขิน และวางตัวได้ง่าย แต่ถ้าบอกว่าก็ไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆนี่นา ก็ต้องเขินเป็นธรรมดา กลัวจะถูกเพื่อนแซวบ้าง หรือจะทำตัวไม่ถูกบ้าง คุณอาจจะคิดว่าการไปเที่ยวเป็นกลุ่มจะลดโอกาสใกล้ชิดของคุณและเขา แต่จริงๆแล้วการเที่ยวเป็นกลุ่มนี่แหละครับ มีอะไรดีกว่าที่คุณคิด ก่อนอื่นคุณต้องรู้จักที่จะเลือกกลุ่มที่คุณจะไปเที่ยวด้วยก่อน ถ้าเป็นไปได้ อยากให้คุณไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนของคุณ และก็กลุ่มเพื่อนของเขา หากเพื่อนทั้งสองฝ่ายเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว เพราะตัวคุณและเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าอึดอัด แต่ถ้ากลุ่มของคุณไม่รู้จักกลุ่มเพื่อนของเขา แน่นอนครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณว่าจะเลือกไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนเขา หรือว่าจะชวนเขาคนนั้นมาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนของคุณ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน คุณต้องคิดให้ดีๆนะครับ เพราะการเลือกแต่ละแบบนั้นมันจะส่งผลที่ต่างกัน ต่างกันยังไง ให้คุณสังเกตง่ายๆครับ ถ้าเกิดคุณเลือกกลุ่มเพื่อนที่หน้าตาดีเกินไป หรือหล่อ สวย กว่าตัวของคุณเองแล้วล่ะก็ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดคุณพาเพื่อนของคุณที่หน้าตาดีไป แล้วถ้าเกิดคนที่คุณกำลังชอบ หรือคุณกำลังจีบอยู่นั้น เขาเห็น เขาจะไม่ชอบหรอครับ เพราะคนพวกนี้ใครเห็นก็ต้องมอง ใครเห็นก็ต้องชอบ มันก็จะเกิดข้อเปรียบเทียบระหว่างคุณกับเพื่อนของคุณได้ แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจเต็มร้อยว่าคุณก็มีดีไม่แพ้เพื่อนของคุณ รูปร่างหน้าตาของคุณ สู้เขาได้ ถึงไม่หล่อไม่สวยเร้าใจ แต่คุณเป็นคนกล้าคิดกล้าทำ มีความเป็นผู้นำสูง อย่างนี้ก็ไม่เป็นปัญหา อย่าลืมนะฮะ เคยพูดไปหลายหนแล้วว่าความหล่อความสวยไม่สามารถที่จะมัดใจใครไว้ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ลองชวนเธอไปเที่ยวกับกลุ่มคุณดูก็ได้ครับ แต่อย่าหลงตัวเองเด็ดขาด ทางที่ดี คุณลองถามเพื่อนของคุณก่อนก็ได้ครับว่าโดยรวมๆแล้วคุณดูดีหรือว่าพอจะสู้กับเพื่อนที่หล่อที่สวยในกลุ่มของคุณแค่ไหน ถ้าคำตอบที่ได้รับมาไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรือที่คุณตั้งไว้ว่าโอเคสู้ได้เราไหวทางที่ดีที่สุดอย่าพาเพื่อนที่หน้าตาดีไปด้วยเด็ดขาดคอยให้ได้เจอกับคนที่คุณกำลังจีบทีหลังก็แล้วกันนะครับอาจจะดูใจร้ายนิดๆแต่เชื่อเถอะมันดีต่อตัวคุณแน่นอนแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมที่จะพาเพื่อนที่ฉลาดไปด้วยฉลาดตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเรียนเก่งเป็นหัวหน้าห้องหรือว่ามีความสามารถสูงอะไรประมาณนี้แต่ฉลาดที่ว่านี้เพื่อนของคุณต้องรู้ด้วยว่าคุณกำลังจีบคนคนนี้อยู่ซึ่งมันก็เป็นข้อได้เปรียบที่ว่าคุณสามารถเตรียมกับเพื่อนของคุณก่อนได้พวกที่ฉลาดหรือว่ารู้จังหวะรู้ทันหรือว่าคลิกกันคนพวกนี้นะครับเขารู้ทันทีว่าเวลาไหนจังหวะไหนที่คุณต้องการความสวีทจังหวะไหนที่คุณต้องการที่จะอยู่สองต่อสองโดยที่จะไม่ไปเป็นก้างขวางคอระหว่างคุณกับเขา ถ้ากลุ่มของคุณมีคนที่เป็นเพศเดียวกันกับคนคนนั้นอยู่ยิ่งดีใหญ่ครับเพราะว่าคุณจะได้ขอช่วยให้เพื่อนของคุณคนนั้นเข้าไปล้วงลับความลับจากคนที่คุณหมายปองหรือว่าคนที่คุณกำลังจีบอยู่ซะเลยเพื่อนที่คอยส่งเสริมและสนับสนุนจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมพาคนเหล่านี้ไปนะครับคนที่คุณพาไปด้วยเขาจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดที่กลุ่มมีแต่ผู้ชายล้วนหรือว่าผู้หญิงล้วนแต่คุณต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าเพื่อนของคุณที่คุณพาไปด้วยนั้นไม่ได้แอบชอบคุณอยู่ไม่งั้นแผนการจีบผู้หญิงของคุณล่มแน่นอนเพราะเพื่อนของคุณคนนั้นจะใช้วิชามารต่างๆจะใช้วิธีขัดขวางเส้นทางรักของคุณกับคนที่คุณกำลังจีบ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไปเที่ยวกับกลุ่มของเขาคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดๆและตะหงิดตะหงิดหน่อยๆเหมือนกับว่าคุณกำลังอยู่ที่ไหนสักแห่ง ที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเองแน่นอนครับว่าเพื่อนของเขาต้องคอยที่จะจับผิดคุณมันอาจจะเป็นแผนของเขาก็ได้ที่ให้คุณมาเที่ยวกับกลุ่มของเขาเพื่อให้เพื่อนๆของเขาช่วยกันจับผิดพฤติกรรมต่างๆที่ไม่ดีของคุณถ้าคุณเผลอทำอะไรผิดพลาดโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือจะรู้ตัวก็ตามก็เป็นอันจบเกมรักครั้งนี้แน่นอนเพราะเพื่อนๆของเขาจะต้องเก็บเอาไปพูดไปเมาส์กันดีไม่ดีคนที่คุณกำลังจีบอาจจะเปลี่ยนใจเอาก็ได้นะครับเพราะแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเขามักจะเชื่อเพื่อนของเขามากกว่าฟังเสียงของเพื่อนของเขามากกว่าถ้าแรงเชียร์ของคุณไม่ดีคุณก็มีสิทธิ์ที่จะวืดที่จะชวดได้แน่นอนแต่ถ้าคุณมั่นใจเหลือเกินครับว่าคุณน่ะมีความเป็นสุภาพบุรุษมากพอแถมยังมีเสน่ห์ในตัวอีกมากมายอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกครับกลัวอยู่อย่างเดียวกลัวว่าเพื่อนของเขาที่คุณหมายตาไว้จะมาหลงไหลในตัวคุณสิครับและคิดจะจีบคุณซะเองเพราะฉะนั้นอย่าหลุดโฟกัสนะครับ ถ้าคุณชอบเขา อยากจะจีบเขาจริงๆ ครั้งนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องลุกอย่างเต็มกำลัง ต่อให้ใครที่จะเข้ามาจีบคุณหลังจากนี้ คุณอย่าหวั่นไหว โฟกัสให้ถูกจุดครับ เทคนิคนี้มันจะได้ผลหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ รวมไปถึงการวางตัวของคุณด้วย เพราะกลุ่มเพื่อนของเขาเหล่านี้สำคัญมากๆ จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีในการจีบของคุณแน่นอน รู้จักรักให้มากพอ Love AHOLIC กับผมนายก๊วย